สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อยลอยไปตามเรือ น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว ที่เป็นหนุ่ม นอนทุ่งแด เดียว ไร คู่เกี่ยวกอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกราน ลม ทนระทมระทมน้อยนา จอบหน้านายสาวไม่นำพา วาสนา มีน้อย ลอยไป ตามเรือ
เจ้าภาพขอลูกทุ่งครับพี่น้อง ก็ต้องจัดตามใจเจ้าภาพครับ ดันกันตรึมรอแป๊บ กำลังเผาลำโพงอยู่ครับ
ใบหน้างามงามไม่น่าใจดำเลยแก้วตา ดำเหมือนน้ำยอมผ้า ไม่เวทนาบ้างเลยจอมขวัญ เคยเขียนจอมอ ส่งไปขอรักอยู่ทุกวัน กลับไม่รักคนบ้านเดียวกัน ไปผูกสัมพันธ์หนุ่มกรุงชื่นใจ ใบหน้างามงามไม่น่าใจดำเลยแก
เดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยว้จัด
วตา ใบหน้าสวยล้ำค่า แต่ใจกับหน้าผิด กันไกล ใจดำดำดำปล่อยผมช้ำคุณชื่นหัวใจ ไม่ยอมรักแล้วยังหลอกใจ ผมทำเท่าไรไม่ เคยปราณี ทะเลสา แห้งแล้งยังหาน้ำได้ แต่ผมหา น้ำใจ คนสวยสักหยดไม่มี มีแต่น้ำคำที่เหยียบและย่ำผมจนสิ้น ผมสุดช้ำน้ำตาไหลปรี ทำดีไม่เคยเห็นใจ คนสวยใจดำเชิญเถิดเชิญย้ำผมให้จม คุณจะเย้ยหรือคม ผมก็ยอมตรมไม่ จากไปไหน จะรอรอรอ รอคนสวยจนจะเห็นใจ จะเฝ้ารักรักคุณเรื่อยไป รักคุณจนตายคนสวยใจดำ คนสวยใจดำเชิญเถิดเชิญย้ำผมให้จม คุณจะเย้ยหรือคม ผมก็ยอมตรมไม่ จากไปไหน จะรอรอรอ รอคนสวยจนจะเห็นใจ จะเฝ้ารักรักคุณเรื่อยไปรักคุณจนตายคนสวยใจดำ
ลมแรงมากเลยครับพี่น้องสัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดขาดหายหายก็แจ้งผลการรับฟังมาด้วยนะครับสวัสดีน้องเมฆอินเตอร์กรุ๊ปด้วยนะครับ กรุงเทพชัดเจน ลมแรงครับ หูแทบพังครับเปิด สู้ลมครับลมไปข้างหลังจอนะครับ ดูจากธงครับลมนี่ เป็น90องศาไปเลยครับ FC มาขอเพลง สวัสดีพี่ชานด้วยนะครับ
มือที่เคยกุมไว้เมื่อวันวาน เมื่ ที่เคยทำฉันได้ไออุ่น มือที่อ่อนละมุนเวลาสัมผัส ทำให้ชื่นหัวใจ พอได้ลองจับมือของคนอื่นเธอก็ส่งใจคืนกันง่ายได้คนจะเปลี่ยนแปลงไปก็รังไม่ได้ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเปลี่ยนจากคนชื่อว่าจริงใจ กลับเปลี่ยนเป็นคนหมดเยื่อใย เปลี่ยนแปลงง่ายได้จริงๆเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจากเคยยึดถือเป็นที่พักพิงก็กลับทอดทิ้งเมื่อเจอคนใหม่ ปล่อยมือฉันไปจับมือเขา มีกี่คนที่รักไม่แปลเปลี่ยน
เปิดถึง1 ทุ่มครับ เพราะว่า
พิสูจน์กี่บทเรียนกี่เรื่องราว
เขาจริง2 ทุ่มครับ
ทดสอบใจคนเราว่ายังไม่เปลี่ยนก็ลองถามหัวใจ
FC วันเพ็ญเฮอริเทจ มา
พอได้ลองจับมือของคนอื่นเธอก็ส่งใจคืนกันง่ายได้คนจะเปลี่ยนแปลงไปก็รักไม่ได้ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเปลี่ยนจากคนชื่อว่าจริงใจ กลับเปลี่ยนเป็นคนหมดเยื่อใย เปลี่ยนแปลงง่ายได้จริงๆเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจากเคยยึดถือเป็นที่พักพิงก็กลับทอดทิ้งเมื่อเจอคนใหม่ ปล่อยมือฉันไปจับมือเขา ปล่อยมือฉันไปจับมือเขา
วันนี้วันเพ็ญเฮอริเทจมาเยี่ยม LT ครับถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้วก็นั่งฟังเพลงอยู่ข้างหน้า power amp นะครับ มาดูงานกับ LT นะครับ ลมแรงครับอยู่ใกล้ทะเล
พี่จอดแพคอยแม่สาวน้อยในตาสีสอริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวย
ทางเพชรบุรีชอบลูกทุ่งครับ เลยต้องเปิดลูกทุ่ง กันตรึมหมอลำแสดงสด วันนี้มีเวทีรำวงด้วยนะครับ
ไม่มา
รอสักครู่นะครับ
ฝนตกพรำ หนาวไอ้น้ำจากเหนือไหลมา
ต้องจำใจคนจ่ายตังค์นะครับคนจ่ายตังค์ขอให้เปิดเพลงมาดีครับ
กิ่งโศก ตกชว เสียงขลุ่ยพลิ้วมาจากลำน้ำยม สวรรค์คง ที่คอย
สวัสดีช่างใหญ่เลยครับพี่นายสุเทพครับสวัสดีครับ
ตกจนฟ้าเจ้าไม่มา
วันนี้อยู่เพชรบุรีครับใกล้ทะเล ลมแรงมาก อยากฟังเพลงอะไรขอมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ดีเจยมโลกมาแล้ว
ชะแงกา ชะเง้อ
ดีเจยมโลกมาแล้วครับพี่น้องคนที่ขอกันเตรียมจัดให้เลยนะครับ อีสานใต้บ้านเรานะครับ
โล34โล โล3 4 5โลเช็ค ทดสอบ ทดสอบทดสอบ
สวัสดีครับพี่วินัยครับวันนี้อยู่เพชรบุรีครับ
ทดสอบ
เดี๋ยวมีโอกาสได้ไปแถวสตึกนะครับ
เช็ค
วันที่9ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับเช็คทดสอบ
9 เมษายนนี้อยู่ที่
สวัสดีครับ
บ้านช้างครับตำบลตากลางนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
โทรศัพท์มันช็อต
ฮัลโหลครับสวัสดี
โอ้ไม่ลอยไม่ลอย
เฮ้ย
<laughs>
พลังงานไฟฟ้าในตัวเยอะเว้ย ไว้ตรงไหนกูเดี๋ยวนี้ ฮัลโหลสวัสดีครับเช็คเช็คเช็คสวัสดีครับทดสอบ
ดีเจยมโลกยม
เมื่อสักครู่ก็ได้ทดสอบเสียงไปแล้วนะฮะ แต่บังเอิญว่าเป็นงาน ฌาปนกิจฌาปนกิจศพนะครับเป็นงานที่เราไม่สามารถเปิดเพลง sound check หรือทดสอบ sound ได้มากมายนะครับก็ท่านนายกบอกว่าให้เปิดเพลงลูกทุ่งไปเรื่อยๆแล้วก็เกี่ยวกับพ่อกับแม่นะครับตอนนี้ไมค์ไม่ค่อยดีนะครับ เอาสำหรับวันนี้นะครับทีมงาน LT ภาพยนตร์ได้รับโอกาสนะครับจากท่าน นายกสมชายนะครับสุขศรีนะครับนายกตำบลปึกเตียนนะครับให้โอกาสทีมงาน LT นะครับคนอีสานตอนใต้ ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ มีหลายคณะหลายเวทีนะครับ เมื่อคืนก็ต้องกราบขอโทษ คอหนังกลางแปลงนะครับเนื่องจากว่าเราใช้เสียงไม่ได้ ถ้าใช้เสียงเพื่อฟรีคอนเสิร์ตก็เล่นไม่ได้นะครับก็ถือว่าดูหนังใบ้กันแล้วกันนะครับ เพราะนั้นวันนี้ทีมงาน LT ภาพยนตร์นะครับขอ ไว้อะไรแด่ผู้วายชนนะครับคุณพ่อชวน สุขดีสุขศรีนะครับคุณแม่น้อยสุขศรีขอให้ทั้งสองท่าน อีกไม่กี่วินาทีไปข้างหน้านะครับก็ท่านก็ต้องจากไปอย่างสมบูรณ์แบบนะครับขอให้ท่านไปสู่สัมปรายภพ ไปสู่ภพภูมิชั้นเจ็ดฟ้า สวรรค์ชั้นเจ็ดชั้นดาวดึงส์ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับขอแสดงไว้ความอาลัยแสดงความเสียใจกับเครือญาติตระกูลสุขศรีก็แล้วกันนะครับอาสำหรับวันนี้นะครับฟังเพลงลูกทุ่งไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ มี FC ขอเพลง โอ้โหไม่ยิ้มจะเอาเท่าไหร่ถ้ายิ้มน่าจะได้หลายล้าน <laughs> เอาฟังไงเดี๋ยวให้วีเจหาให้แล้วกันนะครับขอบคุณครับไม่ยิ้มจะเอาเท่าไหร่
เอกราช
จะเอาเท่าไร ถ้าหากว่าคุณไม่ยิ้มบอกมา ที่แม่เนื้อนิ่ม ไม่ยิ้มจะเอาเท่าไร แม่สาวตากลม ยิ้มคุณคงเหมือนตะไคร้บาดไปถึงเครื่องหัวใจ โง่งมงายหัวใจถลำ ใจร้ายจริง ไม่อยากจะเจอรอยยิ้ม ดังน้ำแหลมคอยแทงยิ้ม หลงยิ้มหัวใจจึงฟัง คุณยิ้มทำไม แม้คุณจะร้ายใจดำคุณยิ้มให้ ผู้ชายระกำไม่รักแล้วทำยิ้มยั่วหลอกลวง อย่า เอารอยยิ้มผู้หญิงไปทิ้งทะเล ให้คลื่นลม พัดไปให้ไกลหลัง จากตา ใจ หัวใจทำไมหลอกลวงยิ้มเพื่อเขา ผู้ชายทั้งปวง ยิ้มเพื่อลวงแล้วยิ้มทำไม จะเอาเท่าไร ถ้าหากว่าคุณไม่ยิ้มจะหา เนื้อนิ่มเพื่อซื้อยิ้มคุณจนได้ อย่ายิ้มนักเลย ผมเคยระบมตรงใจ เคยช้ำหนักจากยิ้มของใครจะเอาเท่าไร ถ้าคุณไม่ ยิ้ม จะเอาเท่าไร ถ้าหากว่าคุณไม่ยิ้ม จะหา ให้เนื้อนิ่มเพื่อซื้อยิ้มคุณจนได้ อย่ายิ้มนักเลยผมเคยระบมตรงใจ เคยช้ำหนักจากยิ้มของใคร จะเอาเท่าไร ถ้าคุณไม่ ยิ้ม
ตอนเมียไม่มีทำไมไม่ ให้ รัก โอกาส เสียบ และ น้อง จ๋า จับ เป็นบุญหรือกรรมนว
เดินแล้วนะเดินเลย ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับเพลงอีสานใต้ครับพี่น้อง